เก็บสิบต้นหัวปลูกเขาก็แค่จะทวนแล้วคือคือคือสวนเสกเอาคือหลวงพ่อว่า มันเสกเอาเด้อ มันก็งามที่ล่ะ พ่อก็ซักก็มาปลูกต้นหนึ่ง งามที่ เขาปลูกแล้วเบิดจะมันสิจบคักจังว่า ขายได้แล้ว นี่ก็คือเข้มจริงๆ
จะปิ้งปลาทูเค็มอีกเหรอ
เอ๊ะนี่ ปีเล่นน่ะ ปีให้ไปตัวหนึ่งตัวหนึ่งยังมาเบิดนี่ปีมัน
ปลาทูเค็มสามพันปีบ่กินเด้อมันเค็ม
ไปแล้วมื้อเช้านี่ปีมื้อเช้านี่
บ่เอามันเค็ม
โอ้ปีเบิ่งเที่ยงอ่ะมันให้เห็นมา ตัวหนึ่งไปแกงเห็ดก่อน
ดีเจโน่ Music Record.
คนนี้อยู่หันอยู่หันได้หรอให้เรียนมาเอาข้าวเผา
เนาะ
เอาข้าวเผาไปให้ มัน
ตำให้มันหมุนๆตำมะเขือเผาใช่ไหม
ต้มมะเขือเผามะเขือเผามันจังแซ่บ ต้มเห็นบ่แซ่บคือเผาเผามันหอม
แม่นบ่
มันหอมมันหวานเลยมะเขือเผา หอมหวาน
อ้าคนสวย จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้าโอ้ยตอนน้ำมาตัวนี้
กล้วยกล้วย
มีโครงการอะไรทำไมถึงตอนท่อน้ำท่อน้ำประปาเหรอคะ
เจอบอ
ฮะ
น้ำใด
น้ำได้บ่นี่อุ้ย
สวนกล้วยอยู่ข้างหลังบ้านน่ะ
บ่คัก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 สิปลูกกล้วยบ่
เป็นโรงงานกล้วย
ไปโรงงานกล้วย <laughs> ทำธุรกิจบ่
ทำธุรกิจ
ธุรกิจโรงงานกล้วยส่งออกประเทศอะไรเนี่ย
ประเทศเอ เอ
เอธิโอเปียบ่
ประเทศเอเชีย ประเทศเอเชีย เอเชียเหนือเอเชียใต้
จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า
บ่มีเหี้ย
<laughs> ว่ามีแห้งบ่มีแห้งยังยิ้มสวยอยู่เว้ยสวยทำเอาทำไมไม่ใส่ใบกะเพราด้วยอ่ะ
ไม่ได้ไปเก็บ
เอา ผัดเฉย
ผัดซื่อๆ ไม่ใช่ใส่ใบกะเพราอยู่เก็บก็ได้อยู่ในสวน
ๆแล้วแต่ขอกินโปรตีนมาล่ะ อืม กินโปรตีนน้อยก็กินตีน <laughs> น่าอร่อยจังเลย สวัสดีครับ อาบน้ำได้บ่คือเก่งแท้ ลมๆเนาะมื้อนี้เนาะไอ้อำเนาะ
อืมนี่เป็นลมๆบางคำมันต้องลมบางคำนี่นี่
อืม
มันเป็นก็ฮ้อน
เออมื้อนี้คือร้อนแท้บุ
เอ้าคือฝนสิมานี่มื้อเช้ามันเป็นครึ้ม
บ่
มื้อเช้านี่เป็นครึ้ม
จักสิลมจักสิหนาวจักสิฝนจักสิร้อน โอ้ปลูกจักต้นเจ็ดสิบกว่าต้น อัปเดตท่านอูปลูก ต้นกล้วยเจ็ดสิบกว่าต้นว่าซั่น เฮาก็มาขุดหลุม โอ้ยคือสิขุดอยู่เบิดมื้อเนาะนี่เนาะสิได้ส่ำ สองมื้อบ่ โอ้ คันมันอันใหญ่มันติดนี่แหล้วสิงามบักอย่างคักเนาะ ใบมันก็ขายได้เดะกกกล้วยนี่
แต่โลละสาม
เออเฮาแฮ่งอยู่ติดกับตลาดอยู่ ดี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  ส่งออก ต่างประเทศเนาะประเทศลาวไปซั่น <laughs> เอาไหมเอาไหม ยิ้มหวานนะยิ้มหวานนะ
บ้านน้อง
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานอุ้ยมื้อนี้สีส้มสีลมๆเว้ย
หนาว โล่มหนาว
มือ
หนาวบ่
หนาวจ้า วันนี้หนาวจ้า
โอ้ถูดมางาม
เอ้าตับกระเด็น
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน ยิ้มหวานแน่
แล้วแล้วคันนี้บุกบุก
<laughs> จ้ามาจ้าจริงจ้าเนี่ย
ไหนหวัดดีจ้ายังไงหวัดดีจ้า
มาจ้าโอ้โชว์ความสามารถแข่งกับบักแต้ม <laughs> คู่แข่งบักแต้มบักตาลนี่นี่
ทักทาย
แล้วค่ะ
มันบ่กินเลย
มันบ่สำบายประจัก
อิ่ม
อันอันมันมันบ่กินข้าว
เขาก็เติม
กูป้อนมันมันก็เอามันก็ไอ้แอะ กูเที่ยวมันกินดีดี
มันแอะมันแอะมันแอะไหนนี่มาได้สายกินข้าวหรือยังกิน
ใช่ละมา
เอาใบกะเพรา
ข้าวแล้วบ่กินข้าวแล้วบ่ฮะโอ้ย
ปีนี้มันเก่งๆมันอ่าอัน
ไอ้อำยามหนาวหมาเจ้ามันบ่หนาวบ่
หาได้หมองมัน เอาผ้าห่มมา คลุมมันนี่ให้มันนอนดี
ใส่เสื้อให้มันเนาะเสื้อหมานะไอ้อำ เห็น เสื้อมันก็มีบ่
ๆอีมันอันอันอันเด่นกีฬาอะไรที่หนึ่ง
มันหนาวบ่จักนี่ หนาวบ่แต้มหึ
ไก่ทอด
จ้ามาจ้าจริงจ้า
เอาดิ เอาออกจากตู้เย็นได้นะมันจะสิแข็งแข็ง
เดือดหรือยังเนี่ย
ทำการทอดไข่ดาวต่อ
แต่ที่ทอดปลาหมึกมันก็หนวดปลาหมึก
ถ้าเพิ่งแข่งบ่
ซื้อก็สั่งมาแน่น
หอมทอดไข่จังเลยอ่ะ หอมปลาหมึกจังเลย
ประเวศทำไมแบบนั้นเนาะประเวศ
จ้ามามามาใจเย็นจ้าไปมาเด้อมาเด้อ มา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 ไป
มันไปล้างถ้วยล้างจานช่วยพี่ซับผม ล้างเป็นไหม เก็บบอลเลย
ป๊าดพนักงานล้างถ้วย คือเก่งแท้วะเก่งจังเลย
พักเหนียวไหวบ่เนี่ย
พักเอาไว้อยู่พักอีหยังล่ะ
หมดคือหลาย
เนี่ย
พักอีหยัง
อีตู่
ที่ตัวไว้อยู่
ผักคุณตู่
เอ้ยบ่แม่นบ่แม่นพักเหนียวเขา
ผักหัวละพา
อืมดีเด้
ยังกินกับ
บ่มีอะ
อืมชวดหนวดปลาหมึกอืม
จะเป็นมันป่วย ยางลงเลย
อ่ะ
ไป
อ๋อโอ้ยมันจักลงอยู่เด้อมันจักลงอยู่เด้อนั่น
ทั้งของเขาว่ามันจะ
ไปแล้วไปแล้ว กินโปรตีน ประจำตำแหน่ง